สวัสดีครับสวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะวันนี้นะครับเป็นวันที่ 6 เดือน 5 นะฮะเวลาประมาณบ่าย 2นะฮะ วันนี้ผมจะมาถ่ายนะครับรถกระบะนะครับ Prerunner 4ประตูเกียร์ออโต้หลุดจองนะฮะใครที่กำลังมองหานะครับกระบะ4ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้โฉมหน้าแชมป์ นะครับก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะยูสคาร์นะครับว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนะครับ Toyota Hilux Vigo 2.5 นะครับคันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัวนะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ 2.5 Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2013 คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ บอกได้เลยว่านะครับคันนี้เพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมมานะครับลดราคาให้ด้วยนะครับ เบื้องต้นราคานะครับ หน้าป้ายอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับ แต่ว่าสำหรับพิเศษสำหรับลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้เลยนะฮะ ลดไป 20,000 บาทนะฮะเหลือเพียง 465,000 บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ อ่ะก่อนที่เราไปชมรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่าเจ้าตัว Hilux Vigo คันนี้น่าสนใจไงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถสีเทานะครับ เป็นตัว Hilux Vigo ตัวเครื่องนะครับ 2KD นะฮะ 2.5 ลิตรนะฮะดีเซล common rail นะครับ VN Turbo Intercooler นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ หรือว่าไฟ multi-reflector นะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทานะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัวนี้เป็นโฉมแชมป์นะฮะโฉมแชมป์ปี 2013 นะตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะเดิมๆนะฮะการันตีได้เลย แล้วก็เรามีในส่วนของ warranty รับประกันนะฮะ ตัวรถนะครับ เครื่องยนต์เกียร์พวกระบบไฟแบตเตอรี่ให้ 3 เดือนเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ไปอีก 1 ปีนะครับ นี่เลยตัวรถบางๆนะฮะบางๆ ได้เป็นสีเทาด้วยนะครับ รุ่นนี้บอกได้เลยว่ารุ่น rare item ก็ว่าได้นะคันนี้รัดด้วยกับยาง Bridgestone นะครับ ปี 2020 สัปดาห์ที่ 26 นะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะฮะ ซีรีส์ยาง 265 65 R17 นะฮะ นี่นะครับ ยางปีใหม่นะครับ ล้อแม็กเดิม ช่วงลงช่วงล่าง สเปคเดิม ไม่มีน้ำท่วม จมน้ำดัดแปลง modify ตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ตัว body โครงสร้างรถเดิมๆเลยนะครับ นะโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะติดกันรอยนะครับวีโก้แชมป์มาให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับ roll bar มาให้นะครับ เป็นงานไฟเบอร์นะครับนะ นี่นะครับตะเข็บต่างๆเดิมๆนะครับ คัสซีนะฮะสีดำ เมี่ยมๆเลยนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ECTI นะครับ Automatic Prerunner นะครับ ในส่วนตัวด้านท้ายเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 2.5G นะฮะตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะฮะของเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ คันนี้นะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ 3 มิติแบบนี้เลยนะฮะ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับผม สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ มีแม็กเลนเนอร์นะครับกันชนหลังก็จะเป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับ ช่วงล่างนะครับ นี่นะฮะ เดิมๆนะครับผมก็สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับมะยูสคาร์นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดนะฮะเดิมๆนะตะเข็บอะไรต่างๆเดิมๆหมดเลยนะฮะคันนี้สวยสวยมากไม่ใช้งานไปที่ 150,000 กว่าโลนะครับแล้วก็เป็นรถแบบ เดิมมากดูภายในฮะลูกค้ากริบมากเลยนะครับ แผงประตูจะเป็นสีดำนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ นี่เบาะเบอร์อะไรต่างๆเนียนกริบมากนะฮะเพดานไม่มีรอยยันอะไรต่างๆเลย พวงมาลัย multifunction นะครับ นะ นี่นะฮะสวยๆเข้ามาดูได้เลยนะฮะที่รามอินทรา90 นะครับเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock นะครับมีมาให้หมดเลยนะครับ กริบแบบนี้เลย นะฮะ อ่ะมาดูด้านในกันขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ โอ้สตาร์ทเชียดเดียวเลยนะฮะลูกค้านะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก3ใบนะครับ นะฮะเกียร์ออโต้นะครับไมล์156,337 กิโลนะฮะนี่นะฮะราคาหน้าป้ายเราขายอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับสำหรับพิเศษเลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะลดไปเลยอีก 20,000 บาทนะฮะเหลืออยู่ที่ 465,000 บาทนะครับรับไปเลยคันนี้นะครับเป็นรถลำดับที่ 1 ด้วยนะครับ นี่ตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับนะสนใจติดต่อด่วนนะฮะบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนะครับจอนะครับเป็นจอนะครับทัชสกรีนเดิมโรงงานนะฮะ นะครับมีในส่วนของ Navigator นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ พร้อมนะฮะ เครื่องเสียงเนี่ยรองรับในส่วนตัว DVD นะครับ MP3 นะฮะ CD นะครับ หรือว่า Bluetooth นะครับ AUX USB ได้หมดเลยนะฮะ Air Manual นะครับ มี Power Outlet มาให้ 2 ชุด 2 ช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บเหรียญซ่อนตังเมียต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะฮะ หัวเกียร์นะฮะกิ๊บๆเลย เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 5 speed นะตัวนี้ 5 speed นะครับ ไฟห้องโดยสารต่างๆ ติดครบหมดทุกอย่างนะฮะ นี่นะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบ นะคันนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ144 แรงม้านะครับผม จดทะเบียนไว้ที่ 6 ธันวา 2556 นะครับ นะ เดี๋ยวไปดูด้านห้องเครื่องกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาดูกัน นี่นะครับ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะฮะจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ VN Turbo Intercooler D4D นะครับ นะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะฮะเดิมๆนะฮะเป็นเบรก ABS นะฮะ นี่เครื่องแห้งสนิทนะครับ ในส่วนของตัวสายพาน timing เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไปอีก 300,000 โลค่อยเปลี่ยนนะฮะ นี่เลยนะครับคานหน้าเดิมๆสวยๆนะฮะแบตเตอรี่ใหม่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือน 2 นะครับ นี่เอง นะครับนี่รายละเอียดตัวรถได้เดิมมากนะ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ 2.5G Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2013 คันนี้นะครับ ราคานะฮะพิเศษพิเศษเลยนะ 465,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะหรือว่าซื้อสดก็โทรมาคุยได้เลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย 77 จังหวัดนะฮะลูกค้าอยู่จังหวัดไหน เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ถึงที่เลยนะครับ ก็วันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะ นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ